สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ ก็พบกันแล้วกับช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์ม เอาไก่ใหม่นะครับเพิ่งจับขึ้นฝูงไม้ชมอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ เจ็ดแปดเดือนนะครับ น้ำหนักตอนนี้ สองจุดหก โลนะครับลอยชน สองจุดเจ็ด สบายครับตัวนี้ เป็นไก่สวยแบบดีนะครับ กระดูกโครงสร้างดีดูครับลักษณะดีมาก สงสวยครับห่างกระดูกอกตั้งเลย เป็นพม่าง่อนนะครับ ชุดนี้เป็นสายแข้งหน้าดีทีหน้าง่อนเร็วๆนะครับ ไก่ตัวนี้มีตำหนิปีกช่องนะครับ หนึ่งเส้น นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาต่อการชนนะครับ ออกมารอๆพันนี้ ผมว่าไม่พลาดแน่นอนครับ ชุดพี่ก็ดีมีผลงานดีครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ไก่หนุ่มเอาไปปั้นนะครับตัวนี้ตามสายนี่ก็คือว่าเป็นไก่หน้าง่อนเร็วแล้วก็แข้งหน้าทีนะครับ แล้วก็รูปรอนะครับตัวนี้ สนใจก็ทักไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ครับเดี๋ยวผมจะลง ไอ ดี ไลน์พร้อมเบอร์โทรไว้ที่ใต้คอมเมนต์ครับ ดูครับ รอมากครับตัวนี้นะ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยนะครับขอบคุณครับ